ครับเอา หลวงปู่เจิมป้ายขาวนะครับคันแรกนะครับห้าหนึ่งสามเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ เอา เจิมป้ายขาวเสร็จ ก็ เจิมป้ายแดงต่อนะครับเนาะหลวงปู่ นี่ป้ายแดงนะครับลูกหลานนำมาให้หลวงปู่เจิมนะครับเนาะ เอาเห็นชัดๆนะครับเนาะ ครับ ดูเด้อครับเด้อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ป้ายแดง <laughs> แปดสองแปดสามนั่น
ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนสิ
ครับเอาหลวงปู่เจิมป้ายขาวเสร็จก็เจิมป้ายแดงต่อนะครับเนาะเอานี่ เอาเด้อครับ วันนี้วันนี้วันเสาร์วันเสาร์นะครับเนาะก็จะมีญาติโยมมากราบหลวงปู่นะครับหลายท่านอยู่นะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์นะครับเนาะเสาร์อาทิตย์ก็มากราบหลวงปู่นะครับเนาะ ช่วงใกล้สงกรานต์นะครับเนาะ การเดินทางนะครับเนาะ มีโอกาสก็มากราบหลวงปู่มาให้หลวงปู่อาบน้ำมนต์ผูกได้มงคลให้นะครับเด้อครับเนาะ เจิมป้ายแดงเจิมป้ายแดงแปดสองแปดสามครับอ๋อนี่ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเด้อเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเป็นแนวทางสำหรับช่องทรง ชาแนล ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทางช่องนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ การทำคลิปนะครับเนาะ ฝากดูย้อนหลังด้วยนะครับเด้อครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับโชคดีได้เงินแสนเงินล้านกันนะครับเนาะ อืม อืม วันวันนี้เป็น อีก อาทิตย์ อีกอาทิตย์กว่าๆนะครับก็เข้าสู่เดือนเมษานะครับเนาะเดือนเมษา เป็นเดือนสงกรานต์นะครับเนาะเป็นเดือน เรียกว่าเข้าเดือนปีใหม่ของไทยเรานะครับเนาะ จากลูกหลานไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นนะครับครอบครัวนะครับจากที่แยกย้ายกันนะครับก็จะได้กลับมาเจอกันนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับเนาะ ก็ให้ทุก ท่านเดินทางนะครับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับทุกๆเส้นทาง เดินทางโดยความระมัดระวังนะครับเนาะเนื่องจากรถ มากนะครับเนาะ ในวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเนาะ ศรีสะเกษนะครับเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้นะครับ <laughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงที่ศรีสะเกษหลังจากเมื่อคืนแสดงที่อุบลนะครับอายะพี่น้องเลยคนนะครับเนาะ ให้กำลังใจล้นหลามนะครับขอบคุณ มาลัยนะครับที่มอบให้ลา ลูกสาวลานะครับเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ เปรียบลาอุ๋งอิ๋งตัวนี้ก็ เหมือนเราติดลมบนแล้วนะครับเนาะ สำหรับลาอุ๋งอิ๋งนะครับมันติดลมบนแล้วนะครับเป็นซุปตาแล้วตอนนี้สบายใจได้นะครับเนาะ จากที่เคยเป็นห่วงช่วงแรกๆนะครับเนาะ ที่ไปสมัครนะครับ หลังห้าน นะครับเนาะ จากวันนั้นคลิปแรกจนถึงวันนี้นะครับเนาะโอ้ พ่อแม่ เอฟ ซี สบายอกสบายใจได้นะครับเนื่องจากตอนนี้ลา นะครับผ่านอุปสรรคต่างๆนะครับจน สู่นักร้องนะครับหมอลำยอดนิยมแล้วตอนนี้นะครับเนาะ ลาอุ๋งอิ๋ง ครับเอาสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่อง ทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเนาะเอาดูนะครับ ทะเบียนป้ายแดงป้ายขาวไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงนะครับเนาะโชคดีมีชัยทุกท่านครับ